สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ น้ำจะมีรถด้านหลังมารับนะครับ สาธุสาธุ โค้งอันตรายนะครับ ด้านล่างนี่จะเป็นโค้ง ยกน้ำนะพี่นะ
น้ำครับยกน้ำนะครับ
สาธุสาธุครับ ระนอง 40 กิโลแล้วนะครับตอนนี้ ระนอง 40 ชุมพร 162 กิโลนะครับหลักกิโลอยู่ตรงนู้นนะพี่น้อง สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับเด็กๆอย่าเพิ่งไปนะครับนี่มีนมมีขนมมาให้นะครับ มีนมมีขนมมาแจกเด็กด้วยนะครับ สาธุครับ สาธุสาธุครับ เด็กๆรอนมก่อนนะครับเดี๋ยวมีนมมาแจกนะครับ มาถึงจุดนี้นะครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับ
เนาะ
เริ่มไม่มีแดดนะครับเมื่อกี้ยังแดดร้อนมากนะครับ
ตอนนี้ก็คือถึงคลองของนะครับเนาะ คลองของ
คลองของ
ครับกมที่637ครับ ผมออกกล้องน้อย ยกของถวายด้วยครับสาธุครับ
สาธุสาธุครับ
สาธุครับสาธุสาธุ
ไม่เห็น ยกน้ำถวายนะครับยกน้ำ
ยกครับยกถวายเลยครับยกถวายยก
ของที่จะถวายยกครับ ถวาย
เดี๋ยวด้านหลังมารับนะพี่นะ ด้านหลังมารับครับสาธุสาธุครับวางไว้ก่อนนะครับ สาธุสาธุ
เลยครับเดี๋ยว
สาธุสาธุครับ
จับน้ำถวายด้วยจับน้ำถวายครับผมจับ
เอาน้ำถวายด้วยน้ำถวาย
จับน้ำเลยพี่สาธุ
จับน้ำ
ถวายยกเลยครับอันุนี้ยก
สาธ
ปล่อยเลยปล่อย
ยกเลยครับ
สาธุสาธุครับ
น้ำถวายครับ
สาธุสาธ
คุรับสาธุ
สาธุสาธุเดี๋ยวด้านหลังมารับแล้วพี่นะ
เริ่มยกน้ำประเคนถวายหลวงตาแล้วครับ สาธุครับผม
สาธุสาธุครับ
สาธุครับเป็นยา
น้ำมันนวด
เป็นยาไหมครับ
อ่ะรับเลยพี่ น้ำมันนวดนะครับพี่น้องนำมาถวายหลวงตาสาธุสาธุครับ ด้านหน้านี้ก็มีเจ้าหน้าที่นะครับ ทหารนะครับ มากราบหลวงตานะครับ จับพี่
จับยก
จับถวาย
ถวายแล้วครับยกถวายแล้วครับผม สาธุครับผม
สาธุสาธุครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้อง ก็อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับ ฝากพี่น้องนะครับได้เข้าไปติดตามรับ